แสงแดดยามเช้าสาดส่องกระทบใบหน้ากร้านแดดของลุงสมชาย ผู้ซึ่งชีวิตผูกพันอยู่กับอานมอเตอร์ไซค์คู่ใจมานานหลายปี เสียงเครื่องยนต์เก่าคร่ำคร่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของท่วงทำนองชีวิตประจำวันของเขา ทุกหยาดเหงื่อแรงกายที่เสียไปบนท้องถนน มีจุดมุ่งหมายเดียวคืออนาคตของลูกสาวคนเดียว น้องไหม น้องไหมเติบโตเป็นเด็กสาวเฉลียวฉลาด เธอคือแก้วตาดวงใจของลุงสมชาย เขาเฝ้าทนุถนอมส่งเสียให้เธอได้เรียนหนังสือดีๆ หวังว่าลูกจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าตนเอง แต่ในวัยที่เพื่อนฝูงเริ่มมีสังคม มีหน้าตาทางฐานะ น้องไหมกลับรู้สึกกระอักกระอ่วนใจกับอาชีพของพ่อ รถจักรยานยนต์เก่าๆ เสื้อผ้าที่ดูมอซอ และกลิ่นน้ำมันที่ติดตัวพ่ออยู่เสมอ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกละอาใจ ทุกครั้งที่เพื่อนถามถึงอาชีพผู้ปกครอง เธอจะเลี่ยงที่จะตอบ หรือไม่ก็โกหกไปเสีย ลึกๆในใจน้องไหม รู้ดีว่าพ่อรักเธอมากแค่ไหน แต่ความน้อยเนื้อต่ำใจในฐานะของตนเองทำให้เธอแสดงออกด้วยท่าทีหงุดหงิดและเย็นชาใส่พ่ออยู่เสมอ คำพูดที่เชือดเฉือนความรู้สึก มักหลุดออกจากปากเธอในยามที่พ่อพยายามเข้ามาพูดคุย หรือแสดงความห่วงใย ลุงสมชายได้แต่ถอนหายใจหนักๆ มองตามหลังลูกสาวที่เดินสะบัดหน้าหนีไป ความหวังเดียวของเขาเริ่มสั่นคลอน เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น น้องไหมเริ่มอยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง เธอตัดสินใจหางานพิเศษทำเพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อ และเพื่อซื้อของที่เธออยากได้ เธอได้รู้จักกับพี่นนท์รุ่นพี่ที่ทำงานพิเศษด้วยกัน พี่นนท์เป็นคนพูดจาดี มีเสน่ห์ทำให้น้องไหมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสดใสขึ้น ความใกล้ชิดทำให้ทั้งสองเริ่มคบหากัน โดยที่น้องไหมไม่ได้รู้เลยว่าภายใต้คำหวานเหล่านั้น พี่นนท์ซ่อนความเห็นแก่ตัวและความหลอกลวงไว้ ความสัมพันธ์ของน้องไหมกับพี่นนท์ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เธอเริ่มใช้เงินมากขึ้น และเริ่มห่างเหินจากพ่อมากขึ้นทุกที ลุงสมชายสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกสาว แต่ไม่กล้าที่จะเข้าไปตักเตือน เพราะกลัวว่าลูกจะยิ่งต่อต้าน จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องไหมเสียใจร้องไห้กลับมาบ้าน เธอถูกพี่นนท์หลอกเอาเงินไป และทิ้งไว้ข้างถนนในยามค่ำคืน ด้วยความเจ็บปวดและอับอาย เธอไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร นอกจากพ่อ เมื่อลุงสมชายรู้เรื่อง เขารีบคว้าหมวกกันน็อก สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เก่าคู่ใจ ออกตามหาลูกสาวทันที หัวใจของคนเป็นพ่อร้อนรุ่มด้วยความกังวล เขาขับรถฝ่าสายลมและแสงไฟในยามค่ำคืนอย่างไม่ย่อท้อ เพียงเพื่อจะไปดูลูกให้ถึงที่หมาย แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก ในระหว่างทางที่ลุงสมชายกำลังรีบร้อน รถจักรยานยนต์ของเขาก็ถูกรถยนต์คันหนึ่งชนเข้าอย่างจัง ร่างของลุงสมชายกระเด็นไปกระแทกพื้นถนนอย่างแรง ข่าวร้ายมาถึงน้องใหม่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเองเมื่อรู้ว่าพ่อประสบอุบัติเหตุสาหัส ภาพใบหน้ากร้านแดด รอยยิ้มที่อบอุ่น และแววตาที่เต็มไปด้วยความรักของพ่อ วนเวียนอยู่ในความคิดของเธอ ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาในใจอย่างหนักหน่วง น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจ เธอตระหนักได้ว่าที่ผ่านมาเธอได้ทำร้ายจิตใจคนที่รักเธอมากที่สุดไปมากแค่ไหน ที่โรงพยาบาล น้องไหมนั่งเฝ้าพ่ออยู่ข้างเตียงด้วยใจจดจ่อ ทุกครั้งที่เห็นเครื่องช่วยหายใจขยับ เธอจะภาวนาให้พ่อฟื้นขึ้นมา เธอสำนึกแล้วว่าอาชีพที่เธอเคยอับอายนั้น คืออาชีพที่พ่อทำด้วยความสุจริตและเสียสละ เพื่อให้เธอได้มีอนาคตที่ดี เธอจำได้ทุกคำสอน ทุกความห่วงใยที่พ่อเคยบอก แต่เธอไม่เคยใส่ใจ ในที่สุด ลุงสมชายก็ค่อยๆ ฟื้นคืนสติ แม้ร่างกายจะยังอ่อนแรง แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาเห็นหน้าน้องไหม น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง น้องไหมโผล่เข้ากอดพ่อแน่น ปล่อยโฮออกมาด้วยความสำนึกผิดและความรัก เธอขอโทษพ่อสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมา ลุงสมชายยกมือลูบผมลูกสาวเบาๆด้วยความอ่อนโยน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พ่อก็ยังคงรักและให้อภัยลูกเสมอ ตั้งแต่นั้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างน้องไหมกับลุงสมชายก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง น้องไหมเลิกอายที่จะบอกใครๆว่าพ่อของเธอคือใคร เธอภูมิใจในความขยันขันแข็งและความเสียสละของพ่อ เธอเริ่มดูแลและเอาใจใส่พ่อมากขึ้น ตอบแทนความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พ่อมีให้ เธอเข้าใจแล้วว่า เงินทองหรือหน้าตาทางสังคมไม่สำคัญเท่ากับความรักและความผูกพันในครอบครัว และพ่อผู้ชายธรรมดาที่ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนนั้น คือฮีโร่ที่แท้จริงในชีวิตของเธอ ความกตัญญูและความรักในครอบครัวได้ผลิบานในหัวใจของเธออย่างงดงาม